ตอบคำถามลายมือคุณลูกค้าครับท่านนี้ครับสอบถามเรื่องการเงินและเรื่องความรักนะครับ มือของคุณลูกค้าเป็นมือสีชมพูแดงนะครับ หมายถึงเป็นคนกระฉับกระเฉงครับโกรธง่ายหายเร็วครับมันเป็นคนขี้น้อยใจอยู่แต่ก็หายโกรธได้เร็วมากอ้าวทาแป้งมาให้ผมด้วยครับ ก็ขอบคุณมากครับอุตส่าห์ทาแป้งมาให้ด้วยแต่จริงๆแนะนำว่า ไม่ต้องก็ได้นะครับว่ายุคสมัยนี้มันซูมได้ครับ เราจะได้ดูด้วยว่าเส้นแต่ละเส้นเนี่ยเป็นสีอะไรครับ มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเขาต้องพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับแต่สมัยนี้ไม่ต้องแล้วครับ ทันสมัยมากขึ้นครับมาดูความหมายเลยนะครับ รูปแรกครับเป็นรูปตาตะแกรงครับ ที่เนินอังคารต่ำนะครับมีอันตรายจากการชอบทะเลาะวิวาทครับ อ้างอิงจากตำราหัตถเลขานิเทศนะครับคำแนะนำนะครับท่านควรใช้สติปัญญาระงับอารมณ์โกรธนะครับ ตาตะแกรงตรงนี้นะครับ ตรงเนินอังคารต่ำนะครับ ต่อมานะครับ รูปตาตะแกรงเต็มเนินสุกนะฮะใต้นิ้วโป้ครับลายมือนี้มีเกือบเต็มนะครับทั้งสองมือครับมือขวาก็มีมือซ้ายก็มีครับ เป็นคนร้อนแรงทางกามอารมณ์ครับอ้างอิงจากตำราหัตถเลขานิเทศครับ คำแนะนำนะครับควรสวดมนต์นั่งสมาธิทำกิจกรรมอื่นให้มาก จะได้ไม่ค่อยมีเวลาว่างคิดฟุ้งซ่านเรื่องกามอารมณ์นะครับ โอ้เดี๋ยวลายมือมันบอกหมดนะครับ จริงหรือเปล่าก็ เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าลายเป็นลายมือของใครนะครับ เป็นลายมือคุณลูกค้าแล้วกัน เส้นสีเขียวนะครับ ที่เส้นใจนะครับหมายถึงเป็นคนซื่อเรื่องความรักครับพยายามหารักที่ดีเสมอแต่ก็มักถูกหลอกลวงครับ อ้างอิงจากตำราอาจารย์โหนชาญศิลป์นะครับโค้ชวิทยุแห่งจักรวาลครับ สัญลักษณ์สีฟ้านะครับ มีเป้าหมายชีวิตอุปนิสัยธรรมชาติเป็นคนยิ้มง่ายครับอารมณ์ดียิ้มง่ายครับ ต้นเส้นชีวิตเป็นลูกโซ่นะฮะสัญลักษณ์สีแดงครับเป็นลูกโซ่ครับ หมายถึงช่วงเวลานั้นสุขภาพไม่ดีครับอ้างอิงจากตำราหัตถเลขานิเทศครับลายมือนี้มีทั้งสองมือนะครับ ก็แสดงว่ามีความหมายเดียวกันครับ ในวัยเด็กเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีครับชีวิตลำบากตอนเด็กนะครับ ปลายเส้นสมองแหลมคมเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงสติปัญญาสมองดีครับ ถ้าปลายเส้นสมองแหลมคมเนี่ย เขาหมายความว่าเป็นคนหัวดีเลย ทีนี้ มาดูภาพต่อมาครับ เส้นสีเขียวนะครับ เส้นสีเขียวต่างกับเส้นสีแดงนะครับเส้นสีเขียวเนี่ย ให้คุณเรื่องเงินทองนะครับ แต่ถ้ามีเส้นตัดขวางก็ลด ทอนเงินทอน นั้นลงนะครับแต่ก็ถือว่ายังได้เงินทองอยู่นะครับ อ้างอิงจากตำราหัตถเลขานิเทศกับตำราแซงเยอร์แมนนะครับความเห็นตรงกันนะครับ ส่วนนิ้วนางนะครับความหมายเปลี่ยนไปครับ ถ้าเป็นเส้นขีดตรงๆที่นิ้วนางเนี่ย ชีวิตมักหักโค่นเพราะคนเพศตรงข้ามนะครับตามตำราหัตถเลขานิเทศนะครับ ก็ ชีวิตมักได้รับความเดือดร้อนจากเพศตรงข้ามนะครับ ศัตรูของคุณหรือคดีความที่คุณ เป็นคดีกับเขาอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ คู่กรณีเป็นเพศตรงข้ามครับ ตามตำราลายมือนะครับ นิ้วก้อย สั้นกว่า ข้อนิ้วนางนะฮะ เรื่องความรักเป็นคนไม่ชอบเข้าหาใครก่อนนะครับ อ้างอิงตามตำราหัตถเลขานิเทศตำราไคโรตำราแซงเยอร์แมนนะครับความเห็นตรงกันนะครับ <coughs> ก็คือ อุปนิสัยของเจ้าของลายมือเนี่ย เรื่องความรักไม่ชอบเข้าหาใครก่อนครับดังนั้น เพศตรงข้ามต้องมาจีบเขานะครับ เขาถึงจะรักตอบหรือ พิจารณาว่า จะเลือกเอาดีไหมอย่างเงี้ย สัญลักษณ์ต่อมาครับ สี่เหลี่ยม ที่กลางฝ่ามือของคุณลูกค้าครับ เหนือเส้นสมองครับ ใต้นิ้วกลางใต้นิ้วกลางนะครับ หรือเขาเรียกตามภาษาหมอดูลายมือว่าเนินเสาครับ สัญลักษณ์นี้ช่วยป้องกัน อันตรายที่ศีรษะช่วยป้องกันคดีอาชญาชีวิตจริงของท่านจะชนะคดีความอ้างอิงจากตำราหัตถเลขานิเทศนะครับ คำแนะนำครับท่านควรใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทพยายามอย่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรืออโคจรครับ จริงอยู่ครับว่า ตามตำราลายมือเนี่ยถึงชีวิตท่านมีคดีความท่านก็รอดนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ พยายามหลีกเลี่ยงนะอย่าให้เกิดคดีความหรือ อยู่ในพื้นที่ที่ มีพยานบุคคลยืนยันว่าท่านไม่ใช่เป็นคนก่อเหตุ นะฮะ ร้ายแรงอะไรนะครับ ทีนี้มาดูเส้นใจกับเส้นสมองครับ ระหว่างกากบาทระหว่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสกลางฝ่ามือเนี่ยเส้นใจกับเส้นสมองห่างกันเนี่ย มีความหมายไหมมีความหมายครับมีความหมายว่าท่านเป็นคนสปอร์ตครับ ไม่ใช่เป็นคนงกนะครับ เป็นคนสปอร์ตคนสปอร์ตน่ะมักจะมีเพื่อนฝูงเยอะครับแต่ข้อเสียของคนสปอร์ตนี่คือ ใช้จ่ายเกินตัวไปหน่อยนึงนะครับ ต้องรอบคอบในการใช้จ่ายเงินทองนะครับ รูปต่อมาครับ เส้นสีเขียวนี่คือ เส้นชีวิตนะครับ พอมี ขีดขึ้น ที่เส้นนะครับเส้นสีเขียวไหมครับ นี่คือโชคลาภเงินทองครับอ้างอิงจากตำราหัตถเลขานิเทศนะครับ ช่วงที่มีเส้นสีเขียวขีดขึ้นนี่ก็จะเป็นช่วงที่คุณได้โชคลาภเงินทองนั่นเอง ส่วนเส้นสีดำตัดขวางเส้นโชคลาภหลายเส้น ทำให้ช่วงนั้นชีวิตท่านครอบครัวไม่มีความสุขนะครับ ก็ช่วง น่าจะเป็นช่วงวัยรุ่นนะครับ มีเส้นสีดำตัดขวางเยอะเลย ส่วนช่วงที่เส้นสีดำไม่ได้ตัดขวางท่านก็ได้รับโชคลาภเงินทองมีความสุขนั้นเต็มๆนะครับ ได้โชคเต็มๆ เส้นสีฟ้าคืออะไรเส้นสีฟ้าคือเส้นหนี้สินหรือเส้นลงทุนนะครับ พอลงทุนไปแล้วหรือเป็นหนี้สินไปแล้ว ถ้า ท่านมีเส้น โชคลาภ มาขีดคืนนะครับก็หมายความว่ามีเงินใช้หนี้ หรือ ลงทุนแล้ว ได้ผลกำไรกลับคืนมานะครับ ไม่ขาดทุนนั่นเอง เส้นสีม่วง สีม่วงก็คือหลักฐานครับบ้านช่องของท่านนะครับบ้านปลายชีวิตนะครับมันก็บอกว่าท่านจะมีบ้าน4หลัง หรือ4ชั้นนี่ครับถ้าตามคำทำนายครับ ไอ้ติดกันกับบ้าน4หลังเนี่ย มันคืออะไรมันก็ อาจจะเป็นแม่น้ำหรือติดภูเขาครับ ซึ่งถ้ามันไม่ใช่แม่น้ำหรือภูเขาเนี่ย มันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการขายบ้านนะครับ ก็ เป็นไปได้ทั้ง3กรณีนะครับ แต่ตามลายมือก็บอกงั้นนะครับ ทำนายตามตำราอาจารย์โหรชาญศิลป์นะครับ ส่วนเส้นสีเหลืองคืออะไรคือธุรกิจบั้นปลายชีวิตของท่านครับ ธุรกิจเนี่ยมันแยกออกมาจากตัวบ้านนะครับ เส้นธุรกิจก็คือธุรกิจของท่านอาจจะเป็นมินิมาร์ทหรือธุรกิจอะไรก็ได้ที่คนเข้าออกวุ่นวายครับ มีคนเข้ามีคนออกวุ่นวายเลยนะครับ เส้นการเงินนะครับเส้นสีแดงนะครับ ก็คือเงินทองได้มาจากหลายทาง ตามจำนวนเส้นที่เกิดนะครับ ดูภาพต่อมาเลยครับ ภาพต่อมานะครับ ใต้นิ้วก้อยนะครับมีขีดแดงๆนะครับขีดขีดขึ้นไปนะครับ คือเป็นคนพูดเก่งครับเจรจาการค้าได้ดีหาเงินได้ครับ อ้างอิงตามตำราโหรชาญศิลป์นะครับ แต่ตำราหัตถเลขานิเทศให้ความหมายต่างกันครับ เส้นขีดแดงๆเนี่ย ถ้าขนานกันในมือสตรีจะได้สามี เป็นนายแพทย์ หรือสตรีเป็นแพทย์ซะเอง หรือเป็นนางพยาบาลที่ดีนะครับถ้าตามตำราหัตถเลขานิเทศเนี่ย แสดงว่าเจ้าของลายมือเนี่ย ถ้าไม่ได้ผัวเป็นนายแพทย์ ก็ตัวเองเป็นแพทย์หรือเป็นพยาบาลซะเองนะครับ แต่ถ้าเป็นตามตำราของไคโลครับตำราของไคโล เขาจะบอกว่าไอ้เส้นขีดๆเนี่ย เป็นคนรอบรู้ครับเป็นคนฉลาดรอบรู้ เก่งเรื่องการค้าครับ ความหมายจะคล้ายๆกับอาจารย์โหรชาญศิลป์นะครับ แต่เขาไม่เน้นคำว่าเจรจานั่นเอง ไปดูตัวบนกันครับ เส้นสีแดงคล้ายภูเขาไฟระเบิดครับ คือญาติผู้ใหญ่กับญาติผู้น้อยสนับสนุน ช่วยเหลือทำให้มีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองครับ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นช่วงบั้นปลายชีวิตนะครับ มีชื่อเสียงเงินทองครับ ต่อมา มาดูสัญลักษณ์นี้ครับ นี่ขีดแดง4เส้นนี่มันคืออะไร เส้นสีแดงแยก4ทางครับ มีโชคชะตาดีพร้อมเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง มีอำนาจบริหารจัดการชีวิตนะครับ อ้างอิงตามตำราหัตถเลขานิเทศนะครับ นี่ข้างบนนี่สัญลักษณ์นี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะครับ มีโชคเรื่องเงินทอง ตอนนี้ก็เป็นช่วง อยู่ที่เนินร้อนรนนะครับ เนินเนี่ยก็เป็นช่วงแบบ บั้นปลายชีวิตนะฮะ ช่วงอายุ 45 ปีขึ้นไปครับ ก็จะเริ่มโชคดีเรื่องเงินทองครับ สัญลักษณ์ที่เตือนคุณลูกค้าคือมีดอกพิกุลตรงนี้ครับ ตรงเส้นวาสนาครับหรือเส้นโชคลาภเนี่ย ชีวิตท่านช่วงนั้นจะประสบโชคร้ายจากการกระทำของคนอื่นนะครับ ถ้าตามลายมือท่านเนาะการกระทำของคนอื่นก็น่าจะเป็นการกระทำของเพศตรงข้ามนะครับ อ้างอิงจากตำราหัตถเลขานิเทศครับ เพราะชีวิตท่านหักโค่นเพราะเพศตรงข้ามนะครับ เนี่ย ลายมือบอกเลยครับ ว่าพอชีวิตท่านมาถึงช่วงนี้ปุ๊บ มาเจอเส้นนี้เส้นดอกจันมาเนี่ย ตรงวาสนาเนี่ยชีวิตท่านก็ประสบโชคร้ายครับ โชคร้ายซวยเพราะคนอื่นครับ มันอาจจะ ขับรถไปแล้วก็มีรถ มาชนท้ายหรือว่า อยู่ดีๆคนเมาเหล้าขี่มอเตอร์ไซค์มาชนรถเราอะไรเงี้ยครับ มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ แต่โชคร้ายเพราะการกระทำของคนอื่นครับ ก็จบแล้วนะครับ เรื่องการเงินและเรื่องความรัก ก็ขอบคุณคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนอุดหนุนกันมานะครับ และก็ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ